พลุพลุโผล่โผล่ โลมาหลอน และเรื่องราวที่พี่เลียวจะเล่าต่อไปนี้ฮะต้องบอกก่อนว่าสิ่งที่น้องจะฟังต่อไปนี้อย่าเชื่อนะครับรวมถึงให้ฟังเป็นนิยายเสมอๆนะฮะแล้วก็ เรื่องหลอนของพี่เลียวทุกเรื่องเนี่ยต้องบอกก่อนว่าไม่ใช่อยู่ๆจะมา เล่ากันนะฮะ ต้องมีการไหว้ครูบาอาจารย์ด้วยครับ เพราะว่าไม่งั้น บางสิ่งบางอย่างเนี่ยเป็นการถ้าเอ่ยถึงเขานะฮะน้องคะ การเอ่ยถึงใครคนหนึ่งซึ่งเสียชีวิตไปเนี่ยเหมือนกับเปิดทางให้เขาเข้ามานะแม้ที่นี่จะเป็นเขตพุทธาวาสก็จริง นะฮะเมื่อเอ่ยชื่อเขา บางครั้งเนี่ยฮะวันอย่างวันก่อนที่พี่เลียวโดนกันจังๆบนสถานีเนี่ยฮะ คือเราไปเอ่ยชื่อเขา แล้วเขามาไงฮะ ถึงต้องอยู่ในห้อง พอดี จนกระทั่งพระอาจารย์ ท่าน ตื่นขึ้นมา นั่นแหละครับร่างเขาถึงหายไปไอ้ตรงนั้นผมถึงได้ อึ้ง เพราะฉะนั้นทุกครั้งเนี่ยวันนั้นผมลืมอันนี้ไงวันนั้นลืมไหว้ครูลืมสมาทานศีลด้วยนะฮะ แต่ทุกครั้งเนี่ยก่อนที่จะเล่าก่อนที่จะขึ้นมาเสมอๆเนี่ยผมจะไหว้ นะฮะเจ้าที่เจ้าทางแล้วก็จะ ไหว้ครูเสมอ นะฮะเพื่อที่จะเป็นเครื่องป้องกันตัวเองด้วยถ้าเผลอพลั้งไปแล้วเอ่ยชื่อเขาเนี่ย ถ้ามาก็คือมาแค่เห็น นะฮะแต่ว่าจะมานะฮะมาดีเพราะผมจะโมทนาเสมอว่าทุกเรื่องราวเนี่ย ผมจะให้เป็นธรรมทาน กับท่าน ผู้ล่วงลับ จะเป็นอย่างนี้เสมอฮะผมจะอธิษฐานเสมอ และเรื่องราวที่พี่เลียวจะเล่าในค่ำคืนนี้ฮะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ หม้อยาฮะ หม้อยาไทยเนี่ยนะครับคุณฟังที่เป็นหม้อดิน ถ้าชาวเหนือมักจะรู้กัน ชาวภาคกลางมักจะ เรียกว่าเอาหม้อดินน่ะต้มเป็นยา แต่บังเอิญว่าไอ้คนภาคกลางน่ะขึ้นมาภาคเหนือ ซึ่งจริงๆเหนือในที่นี้ ค่อนข้างไปทาง แถวแถวพิจิตรเพชรบูรณ์พิษณุโลกอะไรประมาณนี้ฮะอยู่แถวๆตอนล่าง บังเอิญว่า ครอบครัวหนึ่งฮะ ครอบครัวของลุงคง ผมใช้คำว่าลุงคงนะฮะ เป็นนามสมมุติครับ ครอบครัวของลุงคงเนี่ยคือลุงคงเนี่ยเป็นอะไรที่จะ หาเลี้ยงครอบครัวซึ่งมีหลาน ซึ่งเจ็บๆออดๆแอดนี่แหละฮะ นะฮะก็อยู่กันตามยถากรรมแล้วก็มีป้าสุข นะป้าสุขก็เป็นอัมพฤกษ์ นะเพราะฉะนั้นลุงคงก็เป็นคนเดียว ที่หาทุกสิ่งทุกอย่าง ก็ปรากฏว่าวันหนึ่งครับ วันหนึ่งก็คือคนเจ็บนะอย่างป้าสุกเนี่ยฮะ ก็ พอลุกไม่ได้ทำนู่นทำนี่ไม่ได้โรคภัยก็เข้ามาฮะ ก็จะเริ่มเจ็บออดๆแอดๆลุงคงเองเนี่ยก็ ในสมัยหนุ่มๆเคยบวชแล้วก็ได้ร่ำเรียนตำรายาไทยมาบ้าง ก็จะเก็บสมุนไพรไอ้นู่นไอ้นี่มาผสมกันแล้วก็ต้มนะฮะต้มให้คนในบ้านกินเสมอๆฮะ จนกระทั่งวันหนึ่งฮะ วันหนึ่งลุงคงกลับมาที่บ้าน แล้วปรากฏว่าป้าสุกเนี่ยเป็นไข้หนักมาก คือแกจับหัวแล้วตัวร้อนอะมากๆเลย ก็จะทำการต้มยาปรากฏว่าพอเอาหม้อดินออกมาเนี่ย หม้อแตกฮะเพราะว่าหลานซึ่ง พิการเนี่ยฮะแล้วก็เหมือนกับเป็นพิการทางสมอง ก็ไปตีเล่นจนแตก แกก็เลยต้องไปหาซื้อหม้อ ใหม่มา ก็ต้องบอกก่อนเลยว่า ลุงแกเนี่ยฮะ เป็นคนที่ค่อนข้างอัธยาศัยจะดีมาก รับจ้างไปทั่วฮะ ลุงคงแกก็เดินไป นะฮะก็ทักทายคนนู้นคนนี้คนนั้นจนกระทั่ง เลาะไปที่ คือหลุดไปตรงเขตวัดนะฮะ ก็ไปเจอผู้ใหญ่บ้านก็คุยกันบอกเนี่ยป้าไม่ค่อยสบายนะ เดี๋ยวต้องลุงกำลังจะไปซื้อหม้อ นะฮะแล้วก็ไป หายาในป่าเอามาต้ม นะฮะ ผู้ใหญ่ก็เลยบอกว่าจะไปหาซื้อทำไมเยอะแยะไป ลุงบอกอ้าวที่ไหนเราผู้ใหญ่มีให้หรอไม่มีให้หรอก ก็นู่นน่ะ เดินไปหลังวัดน่ะเต็มเลย คุณผู้ฟังครับ แล้วคิดว่าหม้ออันนั้นคือหม้ออะไรฮะ ลุงคงแกก็เดินไปหลังวัดจริงๆครับ แล้วหม้อก็เยอะจริงๆฮะ คือหม้อเนี่ยอยู่ตามโคนไม้ แต่ เป็นหม้อดินนะฮะ ที่เขาใส่กระดูกฮะ ลุงคงแกก็ยกมือไหว้ฮะขอเข้ามาแล้วก็เทกระดูกวางไว้ตรงนั้นฮะเทกระดูกทิ้งไว้ตรงนั้น เอาหม้อมาล้างอย่างดี ก็ปรากฏว่า หลังจากเอาหม้อมาไว้ที่บ้านล้างความเรียบร้อยแกก็ไปหายา ไปหาสมุนไพร นะฮะ พอหาสมุนไพรมาเสร็จก็ทำการต้ม การต้มสมุนไพรของคนโบราณเนี่ยคุณผู้ฟังครับเขาต้องล้อมสายสิญจน์นะฮะ ล้อมสายสิญจน์ที่หม้อดินนั้น แล้วก็จุดธูปด้วยนะครับคือเหมือนกับบูชาครู นะฮะ นี่คือการต้มยาหม้อดิน คือการต้มยาที่ถูกต้องนะครับ ของคนโบราณ เพราะฉะนั้นคนโบราณเวลากินยาเขียวหรือว่าอะไรก็ตามเนี่ยไล่พวกผดผื่น อีสุกอีใสต่างๆที่เขาซัดยาเขียวกันไปเนี่ยจากรากไม้ทั้งหลายฮะ เขาก็นี่ฮะมันจะมี เหมือนกับสายสิญจน์ขึงอยู่ หลังจากที่แกต้มเสร็จปุ๊บ ก็เอา เคี่ยวยาเสร็จแล้วก็ใส่แก้ว ก็ยกแก้วเนี่ยฮะ เอาไปให้ ลุงคงแกยกไปให้ป้าสุกฮะป้าสุกแกก็รับแก้วมา กำลังจะยก ดื่ม ช่วงนั้นเนี่ยช่วง พบ ก็เรียกว่าข้ามแล้วกันเอาประมาณทุ่มหนึ่งอ่ะผมให้เพราะทุ่มหนึ่งที่ต่างจังหวัดและยิ่งแถบไม่มีอันจะกินอ่ะ เพิงนาเล็กๆเนี่ยฮะ มันมืดสนิทไงฮะคุณ ก็มีแค่แสงตะเกียงอยู่นะฮะประมาณ 3-4 ดวงอะทั้งบ้าน ตะเกียงน้ำมันก๊าซ ป้าสุกแกก็บอกว่าเอ้า แก ไปเอาใครเข้ามาแล้วนั่นน่ะ ฮะ ผู้ชาย ไม่เห็นหน้า ลุง แกก็บอกใคร แกเห็นใครล่ะป้า เอ้า ก็นู่นไง ผู้ชายอ่ะเขานั่งอยู่ตรงนู้นน่ะ ป้าแกก็คือมือไม่มีแรงชี้ก็ใช้หน้าผงกนู่นใช้ปากชี้แทนนู่น ลุงแกก็หันไปมองนู่นน่ะไหน ตรงตะเกียงอ่ะ ตรงกองไฟอ่ะ แกก็หันไปดูเอ้าไม่มีใครนี่ ไม่เห็นมีใครเลย ป้าแกก็เอ้า แต่ไม่เป็นไรแกกินยาก่อนแกกินยาก่อนแล้วเดี๋ยวมาค่อยว่ากัน ป้าแกก็กินยาไปฮะ ลุงคงแกก็มอง ก็หันไปมองหลานสองคนก็นอนหลับแล้ว เสร็จปุ๊บ ป้าแกก็บอกว่า เอ้า จ้ะฉันถามเนี่ยทำไมไม่บอกล่ะใครเนี่ยนะเขาลุกขึ้นยืนแล้ว ลุงคงแกก็หันไปมอง ตามปากป้าสุกที่ชี้ ใครอ่ะไม่เห็นมีไม่มี เอ้า นั่นน่ะเดินมาแล้ว พอบอกโอ้ขนลุกฮะพี่เดียวขนลุกเลย พอบอกเดินมาเนี่ยลุงคงแกก็นิ่งอึ้งอึ้ง สักพักหนึ่งฮะแกมองไม่เห็นนะลุงคงไม่มองไม่เห็นแต่ป้าสุกนะเห็น ลุงคงแกก็เดินไปล้างถ้วยล้างชามล้างจานที่หลานเหลินแกกินข้าวเลยเรียบร้อยเสร็จปุ๊บแกก็หันไปมอง เนี่ยฮะมองเห็นป้าสุกเนี่ยฮะ คุย คือคุยคนเดียวอะ คุยแบบถูกปากถูกคอเลยอะ แกก็สงสัย แกก็ เฮ้ย อีสุก แกคุยกับใคร เอ้า เนี่ย เขามาเยี่ยม ลุงคงก็บอกใคร ใคร เนี่ย ตาคนนี้เอ้าก็แกไป พาเขามาไม่ใช่เหรอ เขาบอก เนี่ยแกพาเขามาเนี่ยแล้วก็โอ้ยฉันก็บอกว่าเนี่ยมีเจ็บนู่นเจ็บนี่ คุณผู้ฟังครับ ลุงคงเนี่ยฮะแกก็มองอยู่ตั้งนาน และแกก็เลยถาม บอกเอ้า อีสุก ฉันมาคนเดียว แล้วแกคุยกับใครฉันไม่เห็นมีใครเลย นี่ไงก็นั่งอยู่ตรงเนี้ย บอก ป้าสุกแล้วเลยถามพ่อจ๊ะพ่อชื่ออะไร ก็ไม่ยอมตอบฮะ คือผู้ชาย คนที่ป้าสุกคุยด้วยไม่ยอมตอบว่าชื่ออะไร บอกเขาไม่บอกชื่อแต่เขาบอกว่าเดี๋ยวจะช่วยรักษาให้ ลุงแกก็อึ้งอึ้ง อ้าวแล้วยังไงอ่ะ ใครจะรักษาแก ก็ฉันเนี่ยต้มยารักษาแกอยู่ ไม่เนี่ยพ่อคนเนี้ย พ่อหนุ่มคนนี้บอกเดี๋ยวจะรักษาให้ ฮะอะไรนะ ไอ้คำว่าฮะอะไรนะหมายถึงว่า ป้าเนี่ยฮะแกเหมือนกับ เอียงหูนิดนึงอ่ะ ฮะอะไรนะแล้วก็ตะโกนกลับไปฮะหาลุง เฮ้ยเขาบอกว่า ถ้ารักษาแล้ว ให้แกเอาหม้อเนี่ยกลับไปเก็บที่เดิม เอ้ยให้เอาหม้อกลับไปคืน พอพูดคำว่าหม้อเอาไปคืนปุ๊บโอ้โห ฮะ ลุงคงเนี่ยขนปุ๊บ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  ลุกเลยฮะ แกแบบ อึ้งอ่ะแล้วแกลุกขึ้นยืน เฮ้ย อีฉุกแกคุยเนี่ย ถามเขาสิเจ้าของหม้อป่ะ ป้าสุกก็ถามนะฮะ เจ้าของหม้อหรือเปล่า เขาบอกว่าใช่ฮะ โอ้โหเท่านั้นแหละครับ ลุงแกลงไปนั่งพับเพียบเลยฮะแล้วยกมือ ป้าแกก็งงเลยฮะ ปรากฏว่าเจ้าของหม้อเนี่ยก็บอกว่า ลุงเนี่ยฮะ ก็เล่าให้ฟังว่าลุงเนี่ยไปเอาหม้อ ที่บ้านเขามา ใช้คำพูดอย่างนี้นะฮะลุงไปเอาหม้อที่บ้านเขามา แต่ว่าพอรู้ว่าเอามาเพื่อต้มยารักษาคนเนี่ย ก็ถือว่าเป็นทาน แกไม่ได้ว่าอะไร แต่ถ้าเอาหม้อไปแล้วเอาไปขายหรือว่าทำอะไรก็ตามเนี่ยอันเนี้ย เขาบอกว่าจะเป็นโทษกับตัวของลุงคงเอง นี่คือป้าสุแกอธิบายให้ฟังไงฮะ ลุงแกก็เริ่มที่จะคือแกกลัวแล้วอะ ลนลานแล้วฮะ แกก็ไม่ได้พูดอะไรนั่งอึ้งๆหมอบๆอยู่ ก็เลยบอกว่าเอ้ยอีสุกบอกเขาไปเหอะเดี๋ยวเอาหม้อไปคืน คุณผู้ฟังครับ เหตุการณ์หลังจากค่ำคืนนั้นนะฮะ พอป้าบอกว่า เขาไปแล้ว ลุงเนี่ยฮะ รีบจัดแจงปิดบ้านเลยฮะ เอาไม้ลวกอะที่เป็นขัดแตะฮะ ปิดประตู ดูลุงทำเอาไม้ขัดแตะ ปิดไม่ให้ผีเข้าบ้านเว้ย <laughs> พอเสร็จปุ๊บแกก็เข้าไปในบ้านไง เชื่อไหมฮะว่าวันรุ่งขึ้นเนี่ยฮะ ป้าสุขเนี่ย ขาขยับได้ คือลุงคงเนี่ยแกก็หลับอยู่ป้าสุขใช้ขาเนี่ยฮะสะกิดสะกิดลุง ลุงก็เลยเริ่มตื่นขึ้น พอตื่นขึ้นมาเสร็จปุ๊บแกก็บอกว่า เอ้ย อย่าสะกิด คนจะนอน แกก็นอน ลืม ลุงแกลืมว่าป้าไปเป็นอัมพฤกษ์ คือขยับอะไรไม่ได้ไง พอหลับไปแป๊บนึงแกก็ลืมตาขึ้นเฮ้ย แล้วเมื่อกี้มันเอาอะไรสะกิด ขาเขิมก็ไม่ดี แกก็ลุกขึ้นมานั่งดู ปรากฏว่าขาที่เคยขยับไม่ได้เนี่ยงอได้นะฮะ แกก็ดีใจ แกก็เลยเฮ้ย นี่ยาที่กินดีขนาดนี้เหรอ ป้าสุขแกก็เลยบอกลุงไปว่าเปล่า เมื่อคืนนี้ตอนแกหลับเนี่ย พ่อหนุ่มคนนั้นมันย้อนกลับมาอีกครั้งหนึ่ง มาบีบมานวดมาเค้นเอาไอ้นู่นไอ้นี่มาทาให้ นั่นคือสิ่งที่ป้าแกบอก แล้วก็บอกว่าให้เอาหม้อไปคืนที่บ้านแกซะ เพราะข้าหายแล้ว โอ้ สายวันนั้นนะฮะแค่คืนเดียวนะฮะ แกเอาหม้อเนี่ยเทยาทิ้งล้างอย่างสะอาดเลยคุณผู้ฟังขัดอย่างใหม่เลยฮะ ไอ้ที่คราบตะไคร่หายหมดฮะ กลับไปตรงนั้น กลับไปที่ที่แกเอาหม้อนั้นมาแล้วก็เอากระดูกทุกชิ้นฮะ เอากลับไว้ในหม้อใหม่ ที่เดิม ปิดผ้าขาวอย่างดี มีดอกไม้บูชาเรียบร้อยล้อมอย่างดีฮะ นี่แหละครับ สิ่งที่เกิดขึ้นกับครอบครัวนี้แต่ไม่ได้พูดถึงนะว่าหลานสองคนเป็นยังไง นะแต่รู้ว่า ปัจจุบันเนี่ยป้าก็ดีขึ้นแล้วก็ช่วยลุงแกทำงาน นะก็เขาเรียกตามบุญน่ะ
โผล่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  โลมาหลอน